สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมปั้นชาสวยๆ อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นปั้นชาผลงานของอาจารย์ เจี่ยง หย่าผิง ซึ่งใบนี้ผมซื้อมาเป็นใบที่สี่แล้วนะครับ เมื่อปีแรกซื้อมาสองใบ แล้วก็มีลูกค้าท่านแรก ที่ซื้อปั้นชาในระดับสูงของผมเป็นคนแรก แล้วก็เหลือใบหนึ่งก็คือทรงอีหัวหลง ก็รู้แล้วล่ะว่าอาจารย์นะทำงานที่ละเอียด ปราณีตมาก ก็จะซื้อผลงานของอาจารย์มาอีก ปรากฏว่าไม่มี ก็รอมาถึงปีนี้ ก็ได้ซื้อมาสองใบนะครับ ใบนี้ก็เป็นใบที่สี่ ก็ประวัติของอาจารย์ เจี่ยง หย่าผิง คร่าวๆนะครับ ท่านเกิดปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่เมือง Yixing เลย ในประวัติของอาจารย์ ได้เขียนว่าอาจารย์ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก ท่านติดตามอาจารย์ใหญ่ ซึ่งเป็นระดับกัวต้าซือ ชื่อว่า กู้เส้าเพ อาจารย์เป็นคนที่ทำปั้นชาแต่ละใบ จะเอาใจใส่เป็นพิเศษ แล้วก็เอาจริงเอาจัง ทุ่มเทให้กับงานชิ้นนั้น มากถึงมากที่สุด ท่านเป็นคนที่มีพื้นฐานในการปั้นชาที่แน่นมาก อาจารย์มีความรู้ในเรื่องภาษารอบด้าน ทั้งภาษาเก่า แล้วก็ภาษาใหม่ สามารถที่จะผสมผสานรวมกันเพื่อความสะดวกในการเขียนเพื่อความสะดวกในการถ่ายทอด ก่อนจะขึ้นชิ้นงานแต่ละอย่าง อาจารย์ก็จะไปปรึกษาผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องนั้นๆ ที่จะมาใส่ บนปั้นชา เช่น การวาดรูป อาจารย์ก็จะเดินทางไปพบผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถในการวาดภาพก็จะคุยแลกเปลี่ยนและร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน การที่จะขึ้นชิ้นงานแต่ละอย่างของอาจารย์ อาจารย์จะต้องกำหนดรูปทรงให้เข้ากับเนื้อเรื่องหรือเข้ากับภาพวาดนั้นๆ แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านออกมาที่ปั้นชาเพื่อให้ผู้ได้เห็นเนี่ยสามารถซึมซับสามารถที่จะสื่อสารกับปั้นชาได้ หรือเรียกว่าเข้าถึงจิตวิญญาณที่อาจารย์ถ่ายทอดออกมา ในการแข่งขันตามที่ต่างๆ ส่วนมากอาจารย์ก็จะชนะเลิศเหรียญทอง เหรียญพิเศษ และในปี สองพันสิบเก้า อาจารย์ได้ชนะเหรียญทองที่ประเทศเกาหลี ครับ ปั้นชาใบนี้มีชื่อทรงว่า โฟงจ่วนขุ่ย ก็คือประวัติคร่าวๆ ตัวผู้สร้างท่านแรกนะครับ ตัวผู้ปั้นท่านแรก ท่านมองดูดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นกระแสลมที่พัดมานะครับ พัดมาแรงทำพัดมาแรงทำให้ดอกไม้เนี้ยไหวปลิว แล้วกระแสลมเนี่ยก็หมุนเป็นเกลียวขึ้นไป ก็ทำให้ศิลปินที่เห็นปั้นชาใบเนี้ยก็เลยปั้นออกมาในรูปลักษณะแบบนี้ ก็คือจะเห็นสังเกตว่าจะมีเส้นเนี่ยนะครับ โค้งสะบัด ผิวไหว มองดูแล้วนะครับ อารมณ์ก็จะเหมือนผิวไหวเบาสบายตามเส้นสายต่างๆของปั้นชานะครับ ตั้งแต่ส่วนก้นของปั้นชาสะบัดมาถึง ส่วนกลาง แล้วก็พลิ้วไหวเข้าไปถึงฝาเชื่อมโยงเส้นกัน น้ำหนักเส้นก็เริ่มจากหนัก แล้วค่อยๆบางลง แล้วสุดท้ายก็ตวัดขึ้นนะครับ ลองสังเกตดู แล้วก็จะได้รับรู้อารมณ์ของปั้นชาใบนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ ดินที่ใช้ปั้นใบนี้เป็นดินกระดูกมังกรจากเขาหวงหลงซันนะครับ ลักษณะดินนะตัวนี้เป็นลักษณะพิเศษจะเหมือนเป็นก้อนแร่เป็นก้อนสีเหลืองๆเล็กๆเท่าขนาดนิ้วโป้งนะครับ เป็นก้อนๆ ซึ่งมีอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งผมได้ให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ ก็ได้เอาแร่ตัวนี้มาบด แล้วก็ใช้กรรมวิธีต่างๆในการอนุบาลดิน จนได้เวลาที่เหมาะสมจึงสามารถนำมาปั้นได้ จะสังเกตมีเม็ดแร่เยอะมากนะครับ ปั้นชาใบนี้เผาด้วยเตาฟืนครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยอักษรภาษาจีน แล้วก็รูปของกุ้งสามตัว กุ้งมีความพลิ้วไหวเสมือนจริงมาก จะสังเกตได้ว่ามีกุ้งอยู่สามตัว หนึ่งในนั้นมีการงอตัว อีกสองตัวดีดตัวค่อนข้างตรง ซึ่งปรัชญาของกุ้ง ก็คือบางสถานการณ์ ก็ต้องปรับตัว งอได้ บางสถานการณ์ก็ต้องยืดตรงได้ นั่นก็คือมีการยืดหยุ่นให้เข้ากับสถานการณ์ อักษรจีนที่แกะก็มีความคมชัดลึก สวยงาม ซึ่งอ่านว่า
远处江湖外，暂明诗酒间。
ซึ่งผมแปลคร่าวๆนะครับ แปลได้ว่า ใจที่สงบ อยู่ที่ไหนก็สงบ ถ้าใจไม่สงบไปอยู่ที่สงบ ใจก็ไม่สงบ ไม่ว่าโลกสังคมจะวุ่นวายขนาดไหน ในท่ามกลางความวุ่นวาย ถ้าเรามีใจที่สงบ เราก็อยู่ได้ ในที่นั้นๆ หรืออีกความหมายหนึ่งนะครับ ไม่ว่าโลกสังคมจะวุ่นวายขนาดไหน ในความวุ่นวายนั้น ก็ยังมีที่ที่สงบให้เราเข้าไปพักพิงได้เช่นกัน